10 เหตุผลที่คุณต้องรู้ก่อนซื้อเครื่องผลิตน้ำคังเก้นครับ สุขภาพที่ดีนำมาซึ่งความมั่งคั่งของชีวิตครับ No health ก็ no wealth ครับ เครื่องกรองน้ำที่มีขายกันอยู่ทั่วไปในปัจจุบันทำหน้าที่ในการกรองน้ำมีฟิลเตอร์ต่างๆ นั่นก็คือการกรองน้ำในขณะที่เครื่องผลิตน้ำคังเก้นจะต้องมีการกรองน้ำให้สะอาดและมีแร่ธาตุก่อนที่จะมาผลิตเพิ่มคุณสมบัติต่างๆที่ร่างกายเราต้องการเพิ่มเข้าไปอีกครับและนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่คุณจะซื้อเครื่องคังเก้นนะครับประการที่ 1 เครื่องคังเก้นเป็นเครื่องที่ผลิตโดยโรงงานที่มีมาตรฐานสูงสุดได้รับมาตรฐาน ISO 13485 Medical Device เป็นโรงงานเดียวในโลกประการที่ 2 เครื่องผลิตน้ำคังเก้นไม่ใช่เครื่องกรองน้ำน้ำที่ผลิตจากเครื่องนี้เป็นน้ำพรีเมียมเกรดครับได้รับรางวัล Gold Seal Award หรือน้ำที่ดีที่สุดต่อเนื่องยาวนานหลายปีจวบจนปัจจุบันประการที่ 3 มี plate ซึ่งผลิตจากไทเทเนียมวัสดุเกรดที่ทำเครื่องบินและเคลือบด้วยทองคำขาวอีก 3 ชั้นด้วยกันเพื่อให้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและใช้งานได้ยาวนานถึง 20 ปีด้วยกันครับประการที่ 4 ได้รับการรับรองจากแพทย์ทั่วญี่ปุ่นที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรงพยาบาลหลายแห่งใช้ทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์แพทย์ใช้ล้างมือก่อนผ่าตัดฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสต่างๆได้ 99.99% การมีเครื่องนี้อยู่ที่บ้านก็เหมือนมีแพทย์ประจำตัวให้ทุกคนในบ้านทำให้ตัวเราและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับประการที่ 5 ใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเช้าจรดค่ำเพราะว่าสามารถที่จะผลิตน้ำที่เหมาะสมกับความต้องการของเราตลอดทั้งวันได้เป็นอย่างดีครับผู้ใช้ทั่วโลกจึงเรียกว่าเครื่องผลิตน้ำเพื่อสุขภาพไม่ใช่เครื่องกรองน้ำครับประการที่ 6 จนถึงตอนนี้บริษัท Enagic จากประเทศญี่ปุ่นจำหน่ายเครื่อง 1,500,000 เครื่องทั่วโลกประการที่ 7 เป็นเครื่องที่สามารถผลิตน้ำเพื่อสุขภาพได้ในอัตรา 1 นาที 4-6 ลิตรด้วยกันประการที่ 8 เฉพาะน้ำดื่มมี 3 คุณสมบัติที่ไม่มีในน้ำทั่วไปนั่นคือสารต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยห่างไกลโรคร้ายแรงมีกลุ่มโมเลกุลเล็กที่สามารถจะซึมเข้าสู่ cell membrane ของเราและขับของเสียออกจากร่างกายได้ดีและมีความเป็นด่างเพื่อปรับสมดุลกรดด่างในร่างกายของเราประการที่ 9 ผลิตน้ำได้ตั้งแต่ pH ต่ำๆไปจนถึง pH สูงสุดซึ่งไม่มีเครื่องไหนในโลกทำได้เหมาะกับทุกคนที่อยากดูแลสุขภาพเหมาะกับคนป่วยเหมาะกับนักกีฬาเหมาะกับครอบครัวที่ดูแลสุขภาพอย่าลืมว่าในร่างกายของเราน้ำเป็นส่วนประกอบมากที่สุดทำไมเราไม่เลือกน้ำที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของเรา และคนที่เรารักล่ะครับ อย่าลืมนะครับว่าการเลือกน้ำดื่มก็เท่ากับการเดิมพันสุขภาพของเรานั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวของน้ำดีๆเหล่านี้ติดตามได้กับชีวิตติดน้ำทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์กับผม CJ KangenSiam นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ